นิยายเสียงเรื่อง เสียงกระซิบในบ้านสวน ในใจกลางเมืองที่พลุกพล่าน มีสวนรกร้างแห่งหนึ่ง ซ่อนอยู่หลังตึกในเมืองที่วุ่นวาย มีบ้านเก่าแก่ลึกลับตั้งอยู่โดดเดี่ยว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่ปัจจุบันกลับมีกลิ่นอายน่าขนลุกปกคลุมด้วยตำนานและเรื่องผีๆสางๆ ที่ทำให้ผู้คนไม่อยากเข้ามาอยู่อาศัยมานานหลายทศวรรษ แม้จะมีชื่อเสียง แต่บ้านหลังนี้ยังคงดึงดูดผู้เช่า เพราะราคาถูกกว่าที่อื่น และเป็นบ้านหลังใหญ่หลังเดียว มีพื้นที่กว้างขวาง แต่ผู้เช่าก็อยู่ได้ไม่นาน ทุกคนต่างก็ลาจากไปอย่างเร่งรีบ เพราะเผชิญกับประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัว แต่แล้วอีกไม่นาน มีครอบครัวที่ยากจน ซึ่งประกอบด้วยพ่อที่ทำงานหนัก แม่ที่เอาใจใส่ หญิงสาวที่สวยงามและฉลาด ชื่อนินา และน้องชายจอมซนชื่อเต๋า อพยพมาจากชนบท เพื่อเข้ามาในเมืองหางานทำเลี้ยงครอบครัว พบว่ามีค่าเช่าราคาถูก พวกเขาจึงตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านสวนหลังนี้ โดยไม่รู้ถึงประวัติศาสตร์อันน่าชั่วร้ายของบ้านหลังนี้ เมื่อย้ายเข้ามาในยามเช้าของวันอาทิตย์ ทุกคนในครอบครัวต่างช่วยกันทำความสะอาด และตกแต่งบริเวณบ้านให้น่าอยู่ และยังมีการต้อนรับจากเพื่อนบ้านหน้าตาใจดีอย่างเจเด ซึ่งอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ทันสมัยข้างบ้าน เจเดซึ่งมักจะดูแลสวนของตัวเอง รู้สึกดึงดูดใจในความมั่นใจและความอบอุ่นของนิน่าทันที การที่เขาอยู่ตรงนั้นทำให้ครอบครัวรู้สึกสบายใจขึ้น ช่วยให้พวกเขาปรับตัวได้ ครอบครัวนี้มีความสุขกับบ้านใหม่ โดยไม่รู้สึกมีสิ่งชั่วร้ายแอบซ่อนอยู่ภายใน สายสัมพันธ์ระหว่างนิน่าและเจเดเติบโตขึ้น เต็มไปด้วยช่วงเวลาอันแสนหวานและไร้เดียงสา เสียงหัวเราะร่วมกันที่ประตูสวน การแอบมองข้ามรั้ว และการสนทนาในยามดึกใต้แสงดาวอย่างไรก็ตาม
อย่าง
เหตุการณ์ประหลาดเริ่มทำลายความสุขที่เพิ่งค้นพบของพวกเขา ประตูเปิดออกโดยอัตโนมัติ เสียงกระซิบดังก้องไปทั่วโถงทางเดินในยามเวลาดึกเต่า
และ
อ้างว่าเห็นร่างเงาดำในมุมห้อง อย่างไรก็ตาม นิน่าไม่กลัวและอยากรู้อยากเห็น แต่กลับมองข้ามเหตุการณ์เหล่านี้ไป คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญคืนยาวนานขึ้น
เมื่อกลาง
การหลอกหลอนทวีความรุนแรงมากขึ้น ผู้เป็นพ่อเริ่มตื่นขึ้นในเวลาที่แปลกๆ เหงื่อท่วมตัว หลังจากฝันเห็นผู้หญิงร้องไห้ในห้องที่อยู่ไกลออกไปแม่กำลังทำอาหารในช่วงใกล้สว่างของทุกวัน
ผู้เป็นแม่
ได้ยินเพลงกล่อมเด็กที่ร้องเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย นิสัยซุกซนของเต่าเปลี่ยนไปเป็นความกลัว เมื่อของเล่นของเขาขยับได้เอง และเขาก็กลัวเกินกว่าจะนอนคนเดียว เย็นวันหนึ่ง ขณะสำรวจห้องใต้หลังคาของบ้าน นีนาก็สะดุดกับสมุดบันทึกเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ซึ่งเป็นของผู้เช่าคนก่อน สมุดบันทึกเล่มนั้นเปิดเผยเรื่องราวที่น่าเศร้าของหญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อหลายปีก่อนคนรักทอดทิ้ง
เธอถูกคน
ซึ่งสัญญาว่าจะกลับมา แต่ไม่เคยกลับมา เธอเสียใจและตรอมใจตาย ก่อนตาย เธอได้สาปแช่งบ้านหลังนี้ด้วยความสิ้นหวัง พร้อมสาบานว่าจะไม่มีใครพบความสุขภายในกำแพงของบ้านหลังนี้ นีน่ารู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้งกับความเศร้าโศกของผู้หญิงคนนี้ จึงตัดสินใจทำลายคำสาป เธอแบ่งปันสิ่งที่เธอค้นพบกับเจเด และพวกเขาก็เริ่มรวบรวมประวัติศาสตร์อันมืดมนของบ้านเข้าด้วยกันหลอกหลอนเริ่มรุนแรงขึ้น
การ
โดยมุ่งเป้าไปที่ครอบครัว สุขภาพของพ่อทรุดโทรมลง ประสาทของแม่ตึงเครียด และเต่าเริ่มเก็บตัว แต่ด้วยความสนับสนุนของเจเด นีน่าปฏิเสธที่จะปล่อยให้บ้านกลืนกินพวกเขา เธอจึงออกตามหาหญิงชราที่ฉลาดในเมือง ซึ่งมีข่าวลือว่ารู้เรื่องเหนือธรรมชาติ หญิงคนนี้เปิดเผยว่า วิธีเดียวที่จะปลดคำสาปได้ คือต้องมีใครสักคนเสียสละความรักอันบริสุทธิ์ นิน่ามาถึงร้านสมุนไพรเล็กๆ ที่แสงสลัวด้วยซ่อนตัวอยู่ในตรอกเล็กๆของเมือง กลิ่นของร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นสมุนไพรแห้งและไม้เก่าๆ โดยมีโถบรรจุส่วนผสมลึกลับเรียงรายอยู่บนชั้นวาง ด้านหลัง มีหญิงชราดูมีดวงตาเฉียบแหลมและฉลาด นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ที่รกมาก เธอกำลังคนกวนชาในถ้วยที่กำลังเดือดพล่าน
ขอโทษค่ะ
คุณคือคนที่พวกเขาเรียกว่ามาดามหลีใช่ไหมคะ ใครหรือ ฉันชื่อนินา ฉันได้ยินว่าคุณอาจช่วยฉันได้ มี อะไรบางอย่างผิดปกติในบ้านที่เราเพิ่งย้ายเข้ามา เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ และครอบครัวของฉัน เธอลังเลหายใจไม่ทัน ครอบครัวของฉันก็ตกอยู่ในอันตราย
นั่งเถอะ เด็กน้อยเล่าให้ฉันฟังสิว่าเกิดอะไรขึ้น
บ้านหลังที่อยู่ในสวนเก่านะคะ ที่ซ่อนตัวอยู่ห่างไกลจากเมือง ตั้งแต่เราย้ายเข้ามา เราก็ประสบกับเหตุการณ์แปลกๆค่ะ มากมาย มีเสียง มีเงามืดๆ แล้วก็มันเย็นเยือกฟังดูไม่สมเหตุสมผล น้องชายคนเล็กของฉัน เขากลัวมาก และพ่อแม่ของฉันก็กำลังเครียดมาก ฉันพบสมุดบันทึกเก่าในห้องใต้หลังคาค่ะ มันเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่นเมื่อนานมาแล้ว เธอถูกทอดทิ้งโดยคนที่เธอรักค่ะ และฉันคิดว่าเธอคงสาปแช่งบ้านหลังนั้นดามหลีพยักหน้าช้าๆ
มาดาม
นิ้วของเธอรูปขอบถ้วยชาของเธอเบาๆ อ๋อ ผู้หญิงที่ร้องไห้ในบ้านสวน ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับเธอ จิตวิญญาณที่น่าเศร้าโศก สิ้นหวังและโกรธแค้น ความเจ็บปวดของเธอยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น คอยกินสิ่งมีชีวิต เธอไม่สามารถพักผ่อนได้ และหัวใจของเธอผูกพันอยู่กับความเศร้าโศก มีทางช่วยไหมคะ เพื่อปลดคำสาป ฉันไม่ต้องการให้ครอบครัวของฉันต้องทนทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มาดามหลีศึกษานิน่าอย่างตั้งใจ ราวกับกำลังวัดความแข็งแกร่งของเธอ จิตวิญญาณที่คุณพูดถึง นั้นติดอยู่ในความทรมานของตัวเอง ไม่สามารถก้าวต่อไปได้ คำสาปดังกล่าวเกิดจากอารมณ์ที่รุนแรง และไม่สามารถลบล้างได้ง่ายๆ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องทำยังไงบ้างคะ คำสาปสามารถทำลายได้นะ ด้วยการเสียสละความรักเท่านั้น ซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์และไม่เห็นแก่ตัว คุณต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณโดยตรง ยอมรับความเจ็บปวดของเธอ และมอบสิ่งที่เธอปรารถนามากที่สุดให้เธอ นั่นคือความปลดปล่อย แต่ขอเตือนไว้นะหนู แต่มันก็มีความเสี่ยง วิญญาณอาจโวยวายไม่เต็มใจที่จะปล่อยวางความโศกเศร้าของเธอ ต้องใช้ความกล้าหาญและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จึงจะประสบความสำเร็จได้ ฉันจะทำทุกวิถีทาง หากมันหมายถึงการช่วยครอบครัวของฉัน และให้ความสงบสุขแก่ผู้หญิงคนนั้น ฉันก็เต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับเธอค่ะ มาดามรียิ้มจางๆ ปรากฏที่ริมฝีปากของเธอ ประทับใจกับความมุ่งมั่นของนินา คุณมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนี่นา บางทีอาจเป็นสาเหตุที่บ้านนั้นทำอะไรคุณไม่ได้ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับหญิงสาวผู้ร่ำไห้ จงพูดจากใจของคุณ แสดงให้เธอเห็นว่า ยังมีความรักบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งกับคนที่ถูกลืม และนั่นคือสิ่งที่เธอจะพบกับความสงบที่เธอโหยหา ขอบคุณค่ะคุณนายลี ฉันจะพยายามเต็มที่เลยค่ะ คุณนายลีเอื้อมมือออกไป วางเครื่องรางเงินขนาดเล็กไว้ในมือของนินา รับสิ่งนี้ไป มันจะปกป้องคุณจากความโกรธของเธอ หากเธอพยายามทำร้ายคุณ แต่จำไว้นะ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงมาจากภายในตัว เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วคุณอาจจะช่วยพวกเขาทั้งหมดได้ นินากำเครื่องรางไว้แน่น แน่วแน่ ฉันจะทำ ขอบคุณนะ คุณนายรี คุณนายหลี พยักหน้าดวงตาของเธออ่อนลง
ไปเถอะ ขอให้เธอโชคดี
ความรักที่สะเทือนอารมณ์ระหว่างนินาและเจเดเริ่มเบ่งบาน ความรักของพวกเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าวิญญาณชั่วร้ายของบ้าน จะพยายามแยกพวกเขาออกจากกันก็ตาม อย่างไรก็ตาม วิญญาณซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยความอิจฉาและความโกรธ มุ่งความโกรธไปที่เจเดทำให้เขาล้มป่วยหนัก บรรยากาศของบ้านสวนที่เคยอบอุ่นและน่าต้อนรับกลับกลายเป็นเย็นชาและน่าสะพรึงกลัว
ใน
ความพลิกผันที่น่าสลดใจ นิน่าตระหนักว่าวิธีเดียวที่จะช่วยครอบครัวของเธอ และชายที่เธอรักได้ คือการเผชิญหน้ากับวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกทรยศโดยตรง ในคืนหนึ่งที่มีพายุ เธอเข้าไปในห้องใต้หลังคาเพียงลำพัง เรียกวิญญาณนั้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ และท้าทาย มีเพียงแสงจากเทียนเล่มเดียวที่สั่นไหว อากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ในขณะที่เธอรู้สึกถึงบางสิ่งในห้องนั้น